จำได้ว่าจบอยู่ที่บนเตียง
เดี๋ยวก่อน อันนี้คุยกัน3 วัน นัดเจอครั้งแรก
ครั้งแรก
เย่เย่เลย
นัวกันไปนัวกันมาความพีคอยู่ตรง
จะเยกันมันก็ต้องแก้ผ้าเนาะถอดท่อนล่าง
อ่า ช็อต feel
อ้าวเรายังไม่ได้แปลงเพศหรอเขาก็นั่งเปิดใจคุยกันนะว่าแบบ
ก่อนจะเย่คุยกัน
ถ้าให้คะแนนผัวนะเรื่องเซ็กมี10นะให้100
เลียตั้งแต่ปลายนิ้วก้อยนะยันปลายหัวแม่โป้ง
แล้วดูดตีนเราอะมันจะมีลางมีเซนส์อะไรก็ไม่รู้อะหนูทุบประตูแบบไม่กลัวเล็บเจลหักแล้วอะ เขาบอกว่าเปิดไม่ได้ยังไม่พร้อมนั่นหนูก็รู้แล้วว่าแบบต้องมีแบบ
มีใครอยู่ในนั้น
อะไรอยู่ในห้องเราก็จะลงแต่เรื่องดีๆในโซเชียลแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆหนูกับเขาอะมันกำลังแบบมีปัญหาอะไรกันนะมาอะไรกันอวดผัวแต่แบบ
เออ อืม อืม
ทะเลาะกับผัวนึกออกปะ
อืม อืม